คุณเคยได้ยินเรื่องราวที่ลูกชายตัดสินใจทิ้งแม่แท้ๆลงกลางแม่น้ำหรือไม่ เพียงเพราะความโลภและความเห็นแก่ตัวเสียงร้องครั้งสุดท้ายของแม่กลับหลอกหลอนเขาไปทั้งชีวิต เรื่องจริงที่สะเทือนใจนี้จะทำให้คุณไม่กล้าทอดทิ้งคนที่รักคุณที่สุดในโลก อย่ากระพริบตาเพราะตอนจบอาจทำให้คุณน้ำตาไหล ลมเย็นจากท้องทุ่งพัดผ่านเรือนไม้เก่าหลังเล็กที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่บ้านนั้นเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงหลังคามุงสังกะสีที่ขึ้นสนิมไปตามกาลเวลาฝาบ้านที่เคยเป็นไม้เนื้อแข็งกลับเต็มไปด้วยร่องรอยผุพังแต่ถึงจะเก่าแค่ไหนบ้านหลังนี้ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นเพราะมันคือที่ที่แม่คำล่าใช้เลี้ยงดูลูกๆมาด้วยแรงกายแรงใจที่เหลืออยู่ แม่คำล่าเป็นหญิงชราวัยเจ็ดสิบกว่าใบหน้าของนางเต็มไปด้วยร่องรอยเหี่ยวย่นของกาลเวลาแต่แววตายังอบอุ่นเสมอตั้งแต่สามีเสียไป นางต้องทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่เลี้ยงลูกสองคนด้วยตัวเองมนตรีลูกชายคนโตกับสายฝนลูกสาวคนเล็ก ชีวิตในชนบทไม่ง่ายเลยแม่คำล่าหากินด้วยการรับจ้างทั่วไปทั้งเกี่ยวข้าวหาฟืนตำข้าวหรือแม้แต่ซักผ้าให้คนในหมู่บ้านเพื่อแลกกับเงินเพียงเล็กน้อยพอซื้อข้าวสารวันไหนไม่มีงานก็ออกไปหาปลาตามแม่น้ำเอาผักในสวนเล็กๆมาต้มแกงให้ลูกกินนางยอมอดปากอดคำแต่ไม่เคยยอมให้ลูกๆต้องอด มนตรีในวัยเด็กเป็นเด็กฉลาดเรียนเก่งชอบแข่งขันและมักได้รับคำชมจากครูแต่สิ่งที่ฝังอยู่ในใจเขาคือความอับอายที่บ้านยากจนเขามักถูกเพื่อนล้อเรื่องเสื้อผ้าขาดรองเท้าเก่าและกลิ่นโคลนติดตัวจากบ้านริมแม่น้ำเด็กชายคนนั้นตั้งปณิธานว่าวันหนึ่งจะต้องหนีออกจากความจนให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ต่างจากสายฝนเด็กสาวคนเล็กผู้มีใจอ่อนโยนยิ้มง่ายรักแม่มากและไม่เคยอายที่จะบอกกับเพื่อนว่าเธอมาจากบ้านจนจนเธอมักช่วยแม่ทำงานบ้านเก็บผักตักน้ำและหุงหาอาหารเธอเรียนไม่เก่งเท่าพี่ชายแต่เป็นที่รักของครูและเพื่อนเพราะความจริงใจ คืนหนึ่งหลังจากกลับจากทุ่งนาแม่คำล่านั่งข้างกองไฟที่หน้าบ้านมีเพียงตะเกียงน้ำมันดิบเล็กๆให้แสงสว่าง นางใช้มือที่เต็มไปด้วยรอยแต่จากการทำงานหนักลูบหัวลูกทั้งสองเบาๆแม่ไม่มีอะไรจะให้หรอกลูกมีแต่ความรักกับแรงกายที่เหลืออยู่แม่พูดด้วยเสียงอ่อนโยน สายฝนซบไหล่แม่หนูไม่อยากได้อะไรหรอกแม่แค่มีแม่ก็พอแล้ว ส่วนมนตรีเพียงมองไฟที่ลุกไหม้พลางกำมือแน่นแต่ผมอยากมีมากกว่านี้แม่ผมไม่อยากจนไปตลอดชีวิต แม่คำล่ายิ้มเศร้ารู้ดีว่าความคิดของลูกชายต่างจากลูกสาวแต่ก็ไม่เคยห้ามฝันของลูก กาลเวลาผ่านไปมนตรีสอบได้เรียนต่อในเมืองเขาดีใจมากเพราะนั่นหมายถึงก้าวแรกที่จะพาตัวเองออกจากความจนแต่ค่าใช้จ่ายสูงเหลือเกิน แม่คำล่าต้องขายที่นาเพียงไม่กี่ไร่ที่เหลืออยู่แลกกับเงินค่าเทอมของลูกชาย แม่จะไม่เหลืออะไรเลยนะถ้าขายที่นาสายฝนพูดทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรหรอกลูกขอแค่พี่ชายได้เรียนสูงๆเขาจะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่กับเองแม่ปลอบใจ จากนั้นแม่คำล่าก็เริ่มรับจ้างหนักกว่าเดิมทุกเช้าต้องหาบน้ำไกลหลายกิโลขายแรงกายแลกเงินทีละน้อยเพื่อส่งเสียลูกชายส่วนสายฝนก็ช่วยแม่อย่างเต็มที่แต่ก็รู้ว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสได้เรียนสูงเหมือนพี่ หลายปีผ่านไปมนตรีเรียนจบทำงานในเมืองได้แต่งตัวดีๆกินอาหารหรูๆสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาลืมภาพบ้านริมแม่น้ำไปเกือบหมดเวลาแม่ส่งจดหมายหรือฝากใครไปบอกข่าวเขามักตอบกลับด้วยความห่างเหิน ผมยุ่งครับแม่งานผมเยอะไม่ต้องห่วงผมประโยคซ้ำๆที่แม่คำล่าได้ยินเสมอ แต่ไม่ว่าอย่างไรแม่ก็ยังเก็บเงินเล็กๆน้อยๆส่งไปให้ลูกชายอยู่ดีทั้งที่ตัวเองแทบไม่มีจะกิน ตรงกันข้ามสายฝนยังคงอยู่กับแม่ดูแลแม่ด้วยความกตัญญูถึงแม้บางครั้งต้องอดมื้อกินมื้อแต่เธอไม่เคยบ่น ค่ำวันหนึ่งฝนตกหนักลมแรงน้ำจากแม่น้ำเอ่อขึ้นมาใกล้บ้านไฟดับทั่วหมู่บ้านแม่คำล่านั่งกอดสายฝนไว้แน่น ถ้าแม่เป็นอะไรไปวันหนึ่งเองต้องอยู่ให้ได้ต้องสู้ให้ได้เหมือนแม่นางพูดทั้งน้ำตา ไม่เอาค่ะแม่หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูนานๆในความมืดนั้นสายฝนรู้สึกได้ถึงความอ่อนแรงของแม่ร่างกายของผู้หญิงคนนี้แบกรับทุกอย่างมามากเกินไปแล้วแต่ถึงจะเหนื่อยล้าเพียงใดแม่ก็ยังคงยิ้มให้ลูก ภาพคืนนั้นฝังอยู่ในใจสายฝนไม่เคยลืมและอาจจะเป็นภาพที่มนตรีไม่เคยแม้แต่จะจดจำ กาลเวลาหมุนผ่านไปอย่างรวดเร็วบ้านไม้เก่าริมแม่น้ำยังคงตั้งอยู่ที่เดิมแต่ทุกอย่างรอบกายกลับเปลี่ยนไปแทบสิ้นแม่คำล่าในวัยชราเริ่มไม่แข็งแรงเหมือนก่อนร่างกายซูบผอมเดินเหินไม่มั่นคงสายตาพร่ามัวลงทุกวันการทำงานหนักมาตลอดชีวิตได้ทวงราคากลับคืน ทุกเช้าสายฝนจะตื่นก่อนฟ้าสางเพื่อก่อไฟต้มน้ำหุงข้าวแล้วจึงไปตลาดขายผักเล็กๆน้อยๆที่ปลูกไว้หลังบ้านเงินที่ได้แทบไม่พอเลี้ยงทั้งตัวเองและแม่แต่เธอก็ไม่เคยบ่นเพราะเข้าใจว่าหน้าที่ของลูกคือดูแลแม่ ตรงกันข้ามมนตรีที่เคยได้ทุนเรียนต่อและปัจจุบันทำงานในบริษัทใหญ่ในเมืองกลับเริ่มมีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นเขาขับรถมีบ้านจัดสรรมีครอบครัวเล็กๆของตนเองแต่แทบไม่เคยกลับมาหาแม่เลย แม่คำล่ายังคงเฝ้ารอการกลับมาของลูกชายคนโตเสมอทุกครั้งที่มีเสียงเรือหางยาวผ่านแม่น้ำ นางมักชะเง้อคอมองด้วยความหวังหรือว่าจะเป็นมนตรีกลับมาแต่สุดท้ายก็ผิดหวังอยู่ร่ำไป วันหนึ่งมนตรีกลับมาจริงๆหลังหายไปเกือบห้าปีเขามาพร้อมภรรยาแต่งตัวหรูหราทั้งคู่ขึ้นบ้านไม้เก่าด้วยสีหน้าเหนื่อยหน่าย แม่สภาพบ้านยังเหมือนเดิมเลยนะครับเก่าจะพังอยู่แล้วมนตรีพูดพลางปัดฝุ่นบนเสื้อผ้า แม่คำล่ายิ้มทั้งน้ำตารีบโอบกอดลูกชายแน่นแม่ดีใจเหลือเกินที่ลูกกลับมา แต่สิ่งที่มนตรีคิดในใจกลับไม่ใช่ความอบอุ่นหากแต่เป็นความอับอายเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าครอบครัวเขายากจนเช่นนี้ เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นแม่ยกกับข้าวพื้นบ้านง่ายๆเช่นแกงผักปลาย่างจิ้มน้ำพริกมาวางบนเสื่อเก่าๆมนตรีทำท่าไม่อยากแตะต้องก่อนจะพูดเสียงเบาอาหารแบบนี้ผมกินไม่ค่อยได้แล้วแม่ ประโยคนั้นเหมือนมีดกรีดลึกลงในหัวใจของผู้เป็นแม่แต่แม่คำล่าก็ยังฝืนยิ้มไม่เป็นไรลูกกินแต่น้อยก็ได้แม่ทำจากใจ คืนเดียวกันมนตรีพูดกับภรรยาใต้ถุนบ้านเราควรหาทางเอาที่ดินผืนนี้ไปทำรีสอร์ทณที่ริมน้ำกำลังมีราคา ภรรยายิ้มรับใช่ค่ะแต่ติดที่แม่กับน้องสาวคุณยังอยู่ ถ้าไม่มีพวกเขาที่ตรงนี้จะทำเงินได้มากมนตรีพูดเสียงเย็นชา เขาไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นหลุดเข้าหูสายฝนที่แอบยืนอยู่มุมหนึ่งเธอน้ำตาไหลพรากใจหนึ่งอยากโต้เถียงพี่ชายแต่ก็รู้ว่าความจริงอาจทำให้แม่เสียใจ ไม่นานนักแม่คำล่าล้มป่วยอาการไอไม่หยุดร่างกายอ่อนแรงจนแทบลุกไม่ขึ้นสายฝนพยายามพาแม่ไปหาหมอแต่ค่าใช้จ่ายสูงเกินกำลังเธอทำได้เพียงต้มน้ำสมุนไพรและดูแลอย่างใกล้ชิด เมื่อข่าวไปถึงมนตรีเขากลับมาตามเสียงเรียกของหน้าที่ไม่ใช่เพราะความรักเขามองแม่ด้วยสายตาเหนื่อยหน่ายแม่แก่แล้วป่วยก็เรื่องธรรมดาทำไมไม่ทำใจไว้บ้าง แต่แม่เลี้ยงเรามาด้วยความลำบากนะพี่สายฝนแย้ง อย่ามาพูดมากเธอไม่เข้าใจเรื่องอนาคตหรอก คำพูดนั้นทำให้สายฝนเจ็บปวดเธอรู้ว่าพี่ชายไม่เหลือความกตัญญูในใจอีกแล้ว ค่ำวันหนึ่งสายฝนกับมนตรีมีปากเสียงกันรุนแรง พี่คิดจะทำอะไรกันแน่ถึงอยากได้ที่ดินริมน้ำขนาดนี้สายฝนตวาด มันเป็นสมบัติของครอบครัวฉันก็มีสิทธิ์มนตรีสวนกลับ แต่แม่ยังอยู่แม่ยังหายใจอยู่ แม่ป่วยขนาดนี้อยู่ไปก็ลำบากถ้ามีเงินเราจะมีชีวิตดีขึ้น เสียงของมนตรีดังลั่นไปทั้งบ้านแม่คำล่าที่นอนอยู่ในห้องได้ยินทุกคำน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ก็ไม่มีแรงจะลุกขึ้นมา ในใจของแม่ยังคงเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งลูกชายจะกลับมามองเห็นคุณค่าของความรักและความเสียสละแต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่านั้น คืนนั้นแม่เรียกลูกทั้งสองมานั่งข้างกาย นางเอื้อมมือที่สั่นเทาลูบหัวลูกๆแม่ไม่มีอะไรจะให้มีแต่ชีวิตที่เหลืออยู่นิดหน่อยหากวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้วขอให้ลูกทั้งสองรักกันอย่าให้แม่ต้องเสียใจ สายฝนก้มลงกราบตักแม่ร้องไห้สะอึกสะอื้นส่วนมนตรีเพียงนั่งนิ่งราวกับใจไม่อยู่ตรงนั้น ในหัวของเขามีเพียงความคิดเรื่องที่ดินและอนาคตอันมั่งคั่งที่เขาอยากได้ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยคือเส้นทางที่เขากำลังเลือกจะนำพาไปสู่ความมืดมิดที่ไม่มีวันหวนกลับ ฟ้าครึ้มตั้งแต่เช้าตรู่เมฆดำปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านเสียงลมพัดแรงสลับกับเสียงฟ้าร้องทำให้บรรยากาศดูอึมครึมเหมือนกำลังบอกเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น แม่คำล่านอนอยู่บนเสื่อเก่าร่างกายซูบผอมจนเห็นกระดูกผิวซีดเหลืองจากความเจ็บป่วยแม้ร่างกายจะอ่อนแรงเพียงใดแต่หัวใจของแม่ยังคงอบอุ่นและอ่อนโยนเสมอสายฝนนั่งเช็ดตัวให้แม่เธอไม่เคยบ่นไม่เคยเหนื่อยที่ต้องดูแลผู้หญิงคนนี้ ตรงกันข้ามมนตรีนั่งมองท้องฟ้าครึ้มจากใต้ถุนบ้านแววตาเต็มไปด้วยความหงุดหงิดความคิดเรื่องที่ดินริมน้ำยังวงเวียนในหัวไม่หยุดเสียงภรรยาที่คอยบอกว่าถ้าไม่มีแม่ที่ตรงนี้จะเป็นของเราก้องสะท้อนในใจราวกับคำสาป คืนนั้นฝนตกหนักจนแม่น้ำเชี่ยวกรากมนตรีเดินวนไปมาใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสุดท้ายเขาตัดสินใจอย่างชั่วร้าย ถึงเวลาแล้วแม่อยู่ไปก็ลำบากที่ดินก็ไม่มีค่าถ้ายังมีแม่เขาพึมพำกับตัวเอง ความคิดนั้นเหมือนปีศาจคอยกระซิบเขาไม่เคยกล้าคิดถึงความผิดบาปแต่ความโลภทำให้เขาก้าวเลยเส้นมนุษย์ รุ่งเช้าฝนยังคงตกปรอยๆลมแรงมนตรีเดินเข้าไปในห้องแม่คำล่าพยายามฝืนยิ้ม แม่ครับวันนี้ผมอยากพาแม่ไปดูแม่น้ำหน่อยอากาศดีแม่จะได้เปลี่ยนบรรยากาศ แม่คำล่าหันมามองด้วยสายตาอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความเชื่อใจจริงหรือลูกอยากพาแม่ไปเที่ยวหรือจ๊ะ สายฝนที่ยืนอยู่ข้างๆรู้สึกแปลกใจพี่อากาศแบบนี้ไม่น่าออกไปเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกน่าแค่พาแม่ไปสูดอากาศริมน้ำมนตรีตอบห้วนห้วน แม่คำล่าพยักหน้าเชื่อใจลูกชายโดยไม่ลังเลนางไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตาชีวิตไปตลอดกาล เสียงน้ำเชี่ยวกรากดังสนั่นมนตรีพาแม่มาถึงท่าน้ำเก่าๆที่เงียบสงัดไม่มีใครอยู่ในละแวกนั้นสายฝนรีบตามมาด้วยความกังวล พี่ทำไมต้องพามาไกลขนาดนี้เธอถามเสียงสั่น อย่าพูดมากเดี๋ยวแม่จะได้เห็นแม่น้ำที่ท่านชอบ แม่คำล่าหันไปมองสายน้ำเชี่ยวกรากยิ้มบางๆแม่จำได้ตอนหนุ่มๆพ่อของเองก็พาแม่มานั่งตรงนี้เขาบอกว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแม่น้ำก็ยังไหลไม่หยุดเหมือนความรักของเขา คำพูดนั้นทำให้สายฝนยิ่งน้ำตาไหลเธอเริ่มเอะใจว่าพี่ชายคิดไม่ซื่อ ก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแม่คำล่าหันไปจับมือมนตรีแน่น ลูกเอ๋ยไม่ว่าเจ้าจะไปถึงไหนจะรวยหรือจนแม่ก็รักลูกเสมอจำไว้นะความกตัญญูคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตคนมีค่ามนตรีเม้มปากแน่นหัวใจสั่นไหวชั่วขณะแต่ความโลภกลับครอบงำเขาพยายามสลัดความรู้สึกผิดนั้นทิ้งไป เสียงสายฝนร้องตะโกนพี่อย่าทำอะไรแม่นะ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะเข้าไปขวางมนตรีก็ผลักแม่ลงไปในสายน้ำเชี่ยวกรากร่างชราของแม่คำล่ากระแทกกับผิวน้ำดังตูม แม่สายฝนกรีดร้องสุดเสียง แม่คำล่าตะเกียกตะกายกลางสายน้ำที่เชี่ยวกรากเสียงร้องให้โหยหวนดังสะท้อนก้องไปทั่วริมฝั่งมนตรีแม่อยู่ตรงนี้อย่าทิ้งแม่ เสียงนั้นแทงทะลุหัวใจมนตรีแต่เขากลับยืนนิ่งดวงตาแข็งกระด้างราวกับตัดขาดจากความเป็นมนุษย์ ความสิ้นหวังของสายฝน สายฝนกระโจนลงไปในน้ำพยายามว่ายเข้าไปหาแม่แต่กระแสน้ำแรงเกินไปเธอถูกซัดกลับขึ้นฝั่งร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและความสิ้นหวัง แม่เหือเธอร้องไห้จนหมดแรงน้ำตาไหลไม่หยุดภาพแม่ที่กำลังจมหายไปต่อหน้าต่อตาเป็นภาพที่เธอจะไม่มีวันลืม มนตรีหันหลังเดินออกจากท่าน้ำปล่อยให้เสียงร้องของแม่และน้องสาวดังสะท้อนอยู่ข้างหลัง ในวินาทีนั้นเขาอาจคิดว่าตัวเองได้อิสระได้ครอบครองอนาคตแต่แท้จริงแล้วเขาเพิ่งผูกเชือกแห่งกรรมร้ายรัดคอตัวเองไปตลอดกาล เสียงสายฝนยังคงสะท้อนก้องอยู่ในหูของมนตรีราวกับเสียงนั้นฝังลึกลงไปในหัวใจของเขาเขาพยายามเดินให้ไกลออกจากท่าน้ำแต่ทุกย่างก้าวกลับหนักอึ้งราวกับเท้าถูกโซ่แห่งความผิดบาปพันธนาการไว้ ริมแม่น้ำยังคงเต็มไปด้วยเสียงฟ้าร้องและสายน้ำเชี่ยวกรากแต่ในใจของสายฝนกลับว่างเปล่าเธอนั่งทรุดลงที่พื้นร้องไห้จนหมดแรงภาพแม่ที่ถูกกระแสน้ำพัดหายไปต่อหน้าต่อตาทำให้หัวใจแตกสลาย แม้ร่างของแม่จะถูกน้ำพัดหายไปแล้วแต่เสียงของนางยังคงดังชัดเจนในความทรงจำ มนตรีอย่าทิ้งแม่แม่อยู่ตรงนี้ เสียงนั้นก้องสะท้อนในความมืดและจะกลายเป็นตราประทับที่ตามหลอกหลอนลูกชายไปจนวันตาย คืนวันนั้นสายฝนกลับมาที่บ้านเพียงลำพังร่างกายเปียกชุ่มทั้งน้ำฝนและน้ำตาเธอนั่งมองเสื่อเก่าที่แม่เคยนอนมองหม้อแกงที่ยังคงตั้งอยู่บนเตาแต่เจ้าของที่เคยทำกับข้าวไม่อยู่แล้ว เธอร้องไห้อีกครั้งแม่หนูขอโทษหนูช่วยแม่ไม่ได้ ทุกมุมของบ้านเต็มไปด้วยความทรงจำรอยยิ้มของแม่เสียงหัวเราะอ่อนโยนและมืออุ่นๆที่เคยลูบหัวเธอวันนี้กลับเหลือเพียงความว่างเปล่า ทางด้านมนตรีแม้พยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ใจกลับไม่สงบเขาฝันร้ายทุกคืนฝันเห็นแม่ลอยอยู่กลางแม่น้ำเรียกหาเขาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บางคืนเขาสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมกายรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ปลายเตียงร่างผอมบางในชุดเปียกน้ำมองเขาด้วยสายตาววอน แม่หรือแม่เขาร้องลั่นกลางดึกแต่เมื่อเปิดไฟก็ไม่เห็นใคร การเผชิญหน้าของสายฝนกับพี่ชาย หลายวันผ่านไปสายฝนรวบรวมความกล้าเดินไปหาพี่ชายที่บ้านจัดสรรหรูในเมืองเธอเคาะประตูด้วยมือสั่นเทา เมื่อประตูเปิดออกเธอพูดเสียงสั่นพี่หนูรู้ความจริงทั้งหมดพี่เป็นคนผลักแม่ลงน้ำมนตรีตัวแข็งดวงตาหลบเลี่ยงอย่ามากล่าวหากันนะฝนแม่ลื่นเองต่างหาก ไม่หนูเห็นกับตาพี่ผลักแม่ต่อหน้าหนู เสียงของสายฝนดังสะท้อนในบ้านหรูแต่คนที่อยู่ตรงหน้ากลับเย็นชาอย่างน่ากลัว พี่จำได้ไหมก่อนแม่ตกน้ำแม่พูดว่าอะไรสายฝนถามทั้งน้ำตา มนตรีนิ่งเงียบ แม่บอกว่าไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนแม่ก็รักเสมอแต่พี่กลับตอบแทนด้วยการฆ่าแม่พี่จะไม่มีวันมีความสุข คำพูดนั้นเหมือนคำสาปที่ตราตรึงในใจมนตรีเขาเริ่มสั่นเทาเหงื่อไหลทั่วร่างแม้พยายามปฏิเสธแต่หัวใจกลับหวาดกลัว หลังจากวันนั้นมนตรีเริ่มมีอาการประหลาดหูได้ยินเสียงแม่เรียกซ้ำๆทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้น้ำไม่ว่าจะเป็นตอนอาบน้ำล้างมือหรือแม้กระทั่งเวลาฝนตก มนตรีลูกอย่าทิ้งแม่ เขาพยายามปิดหูแต่เสียงนั้นดังชัดเจนยิ่งกว่าความจริงราวกับวิญญาณของแม่ยังคงวงเวียนอยู่รอบตัวเขา สายฝนกับความเศร้าโศก ในขณะเดียวกันสายฝนกลายเป็นหญิงสาวที่มีดวงตาหม่นเศร้าเธอไม่เคยลืมภาพแม่ในสายน้ำทุกครั้งที่เดินผ่านแม่น้ำเธอจะยืนมองอยู่นานน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งเธอฝันว่าแม่มายืนข้างๆกุมมือเธอไว้แล้วพูดว่าอย่าร้องนะลูกแม่ไม่เป็นไรแต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็พบเพียงความว่างเปล่า แม้มนตรีพยายามเก็บเรื่องราวเงียบแต่ชาวบ้านเริ่มสงสัยทำไมแม่คำล่าหายไปอย่างไร้ร่องรอยคำพูดซุบซิบแพร่ไปทั่วว่าแม่อาจถูกลูกชายทอดทิ้ง ทุกครั้งที่มนตรีกลับบ้านเก่าเขาจะถูกมองด้วยสายตาไม่ไว้ใจสายตานั้นเหมือนคมมีดกรีดลงในใจทำให้เขาอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก คืนหนึ่งฝนตกหนักเช่นเดียวกับวันที่แม่ตกน้ำมนตรีนั่งอยู่ในบ้านคนเดียวเสียงลมเสียงฝนและเสียงน้ำเชี่ยวกรากดังขึ้นพร้อมกัน ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเปียกน้ำเดินเข้ามาในบ้านเสียงหยดน้ำดังติ๋งๆบนพื้นไม้ เขาหันไปเห็นร่างของแม่คำล่าเปียกโชกยืนอยู่ตรงมุมห้องสายตาววอนเรียกหาเขา มนตรีลูกทำไมทิ้งแม่ มนตรีกรีดร้องสุดเสียงล้มลงกับพื้นร่างกายสั่นเทาหัวใจแทบหยุดเต้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการลงโทษที่จะตามหลอกหลอนเขาไปจนวันตาย กาลเวลาผ่านไปหลายสิบปีบ้านไม้เก่าริมแม่น้ำผุพังไปตามกาลเวลาเหลือเพียงซากเงียบเหงาที่มีเถาวัลย์เลื้อยคลุมแต่ทุกครั้งที่ชาวบ้านเดินผ่านท่าน้ำเก่าแห่งนั้นมักจะบอกเล่าต่อๆกันว่าบางคืนยังได้ยินเสียงหญิงชราร้องเรียกลูกชายด้วยความววอน มนตรีลูกอย่าทิ้งแม่ เสียงนั้นกลายเป็นตำนานในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าไปใกล้ยามค่ำคืน ชีวิตที่โรยรา มนตรีแก่ชราลงเรื่อยๆเขาเคยมีเงินทองบ้านใหญ่รถหรูและครอบครัวแต่ทั้งหมดค่อยๆพังทลายลงพรดีอย่าร้างลูกๆไม่เหลียวแลทรัพย์สินถูกขายทิ้งเพื่อรักษาโรคภัยที่รุมเร้าสุดท้ายเขาเหลือเพียงร่างแก่ชราที่อ่อนแรงอาศัยอยู่ในห้องเล็กๆอับชื้นเพียงลำพัง ทุกคืนเขาฝันร้ายซ้ำๆฝันเห็นแม่น้ำเชี่ยวกรากร่างแม่คำล่าตะเกียกตะกายกลางสายน้ำส่งเสียงร้องเรียกหาเขา เขาสะดุ้งตื่นหัวใจเต้นแรงน้ำตาไหลทั้งที่ไม่รู้ตัวเสียงนั้นไม่เคยเลือนหายไปเลยแม้ผ่านมากกว่าครึ่งชีวิต การกลับมาของสายฝน วันหนึ่งสายฝนที่ตอนนี้กลายเป็นหญิงวัยกลางคนเดินทางมาเยี่ยมพี่ชายเธออุ้มของกินและผ้าใหม่มาฝากแม้หัวใจยังคงเต็มไปด้วยรอยแผลแต่เธอเลือกที่จะไม่จองเวร เมื่อเปิดประตูเข้าไป เธอเห็นพี่ชายนอนซูบผอมอยู่บนเตียงตาลึกโบหายใจหอบถี่ พี่เธอเรียกเสียงเบา มนตรีลืมตาขึ้นมองหน้าน้องสาวด้วยสายตาแฝงความละอายน้ำตาเอ่อคลอทันที ฝนแม่อยู่ไหนแม่มาหาฉันหรือยังเสียงเขาสั่นเครือ สายฝนกลั้นน้ำตาแม่แม่จากไปนานแล้วพี่ ไม่แม่ยังอยู่แม่ยังเรียกฉันทุกคืนมนตรีร้องให้มือสั่นเทาเหมือนคนเสียสติ ความผิดที่ไม่เคยลืม สายฝนนั่งลงข้างเตียงจับมือพี่ชายไว้พี่บาปที่พี่ทำไม่มีใครลบได้แต่ถ้าพี่ยังเหลือหัวใจอยู่จงขอขมาวิญญาณแม่เถอะ มนตรีสะอื้นก้มหน้าลงแม่ผมผิดเองผมโลภผมโง่ผมฆ่าแม่ด้วยมือตัวเองผมขอโทษ เสียงร้องไห้โฮสะท้อนในห้องเล็กๆน้ำตาที่ไหลไม่หยุดเหมือนจะชะล้างความมืดมนในใจแต่แผลลึกนั้นไม่อาจหายสนิท การปรากฏตัวครั้งสุดท้าย คืนนั้นฝนตกหนักอีกครั้งลมแรงเหมือนวันเก่ามนตรีนอนหลับไปด้วยความอ่อนแรง เขาฝันเห็นท่าน้ำเก่าร่างแม่คำล่ายืนอยู่ริมฝั่งยิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิม แม่เอื้อมมือมาหาเขา มนตรีลูกของแม่ น้ำตาไหลอาบแก้มชายชราเขาคุกเข่าลงตรงหน้าร่างแม่แม่ผมผิดไปแล้วให้อภัยผมด้วย แม่คำล่าเพียงยิ้มไม่พูดสิ่งใดร่างของนางค่อยๆเลือนหายไปพร้อมเสียงสายน้ำไหล มนตรีสะดุ้งตื่นลมหายใจสุดท้ายของเขาขาดหายไปในคืนนั้นดวงตายังมีหยดน้ำตาเกาะอยู่ จุดจบของกรรม รุ่งเช้าสายฝนมาเยี่ยมพบพี่ชายนอนสิ้นลมหายใจบนเตียงใบหน้าสงบกว่าที่เคยน้ำตายังคงเปื้อนแก้ม เธอปิดตาพี่ชายด้วยมือสั่นทาน้ำตาเอ่อคลอพี่ในที่สุดแม่ก็คงมารับพี่ไปแล้ว บทสรุป เรื่องราวของครอบครัวเล็กๆริมแม่น้ำจบลงอย่างโศกเศร้าชีวิตที่เต็มไปด้วยความเสียสละของแม่กลับถูกตอบแทนด้วยความโลภของลูกชายแต่ท้ายที่สุดกรรมก็ทำหน้าที่ของมันอย่างยุติธรรม เสียงสุดท้ายของแม่ที่ดังกลางสายน้ำกลายเป็นบทเรียนที่สอนว่าความกตัญญูคือหลักฐานของชีวิตหากใครทอดทิ้งผู้มีพระคุณย่อมไม่มีทางหนีพ้นเงาแห่งกรรมได้เลย ทิ้งแม่ลงแม่น้ำลองฟังครั้งเดียวจำไปจนแก่